สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวร้อยเอ็ดกับดิฉันอัชราพรวอาจเลิศดังรายละเอียดของข่าวดังนี้ค่ะร้อยเอ็ดพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มสองรายรวมสองร้อยสามสิบห้ารายในระลอกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อาการโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดร้อยเอ็ดประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีผู้รักษาหายกลับบ้านได้ห้ารายเป็นโรงพยาบาลสนามสี่รายและโรงพยาบาลสุวรรณภูมิหนึ่งรายรักษาหายสะสมหนึ่งร้อยหกสิบสามรายพร้อมส่งตัวกลับชุมชนเพื่อกักตัวต่อที่บ้านอีกสิบสี่วันและยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเจ็ดสิบเอ็ดรายเสียชีวิตหนึ่งราย ส่วนผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า รายใหม่ของวันนี้เพิ่มขึ้นสองรายยอดสะสมรวมสองร้อยสามสิบห้ารายดังนี้อำเภอเมืองร้อยเอ็ดสองรายผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในพื้นที่และกำลังดำเนินการสอบสวนโรคผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่สองร้อยสามสิบสี่รายที่หนึ่งของวันนี้เพศหญิงอายุห้าสิบเก้าปีสัมผัสผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่สองร้อยยี่สิบเก้าของจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ติดเชื้อยืนยันสะสมรายที่สองร้อยสามสิบห้ารายที่สองของวันนี้เพศหญิงอายุยี่สิบหกปีมาตรวจที่คลินิกระบบทางเดินหายใจที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดหรือ เอ อาร์ ไอ คลินิกด้วยอาการไข้ไอแพทย์จึงส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอเมืองร้อยเอ็ดกำลังดำเนินการสอบสวนหาความเชื่อมโยงของผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า รายนี้ทั้งนี้ผู้ติดเชื้อยืนยันทั้งสองรายได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดอยู่ในระหว่างดำเนินการสอบสวนโรคและค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเข้ารับการตรวจหาเชื้อและแยกกักตัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันสำหรับรายละเอียดประวัติเสี่ยงของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของวันนี้จะแจ้งให้ทราบในไทม์ไลน์ต่อไป มาตรการเกี่ยวกับการเดินทางเข้าออกพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดตามประกาศจังหวัดร้อยเอ็ดเรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ฉบับที่ สามสิบเอ็ด การเดินทางออกจากพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดงดหรือชะลอการเดินทางในช่วงเวลานี้โดยไม่มีเหตุจำเป็นโดยเฉพาะให้หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค จำนวน สี่ จังหวัดได้แก่ พื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ การเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด หากประชาชนที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด สี่ จังหวัด เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือพำนักในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อถึงพื้นที่ปลายทาง หมู่บ้าน ชุมชน หรือสถานที่อื่นใด จะต้องรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อ หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมทั้งให้ลงทะเบียนเข้าจังหวัดร้อยเอ็ด ผ่าน คิว อาร์ Code และต้องปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของพนักงานเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด มีผลบังคับใช้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอเชิญชวนประชาชนอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่าน หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง หรืออสม พร้อมทั้งจองผ่าน ไลน์ หรือแอปพลิเคชันหมอพร้อม ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจังหวัดร้อยเอ็ด ประกาศมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ฉบับที่ สามสิบเอ็ด ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จากสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ยังพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่ในหลายพื้นที่ครอบคลุมทุกภาคของประเทศ และมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มีมติที่ประชุมครั้งที่ ยี่สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดมาตรการควบคุมป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ดังนี้ มาตรการเกี่ยวกับการเดินทางเข้าออกพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดงดหรือชะลอการเดินทางในช่วงเวลานี้โดยไม่มีเหตุจำเป็น โดยเฉพาะให้หลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค จำนวน สี่ จังหวัดได้แก่ พื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการ การเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด หากประชาชนที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือพำนักในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อถึงพื้นที่ปลายทาง หมู่บ้าน ชุมชน หรือสถานที่อื่นใด จะต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และต้องปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของพนักงานเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด การใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกประเภท ให้สามารถใช้อาคารสถานที่เพื่อการจัดการเรียนการสอน การสอบ การฝึกอบรม หรือการทำกิจกรรมใดๆ ได้ตามความเหมาะสมและความพร้อม โดยให้ดำเนินการตามคำแนะนำของทางราชการ และมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณี แนวทางการปฏิบัติของพนักงานเจ้าหน้าที่ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการปฏิบัติ หรือการดำเนินการของบุคคล สถานที่ กิจการ หรือกิจกรรมต่างๆ ให้เป็นไปตามเงื่อนไข เงื่อนเวลา การจัดระบบและระเบียบ รวมทั้งมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด ตามประกาศจังหวัดในกรณีที่พบผู้ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือน และสั่งให้เป็นผู้นั้นปฏิบัติให้ถูกต้อง ถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติตาม ให้ดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป การเร่งรัดการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรค เพื่อบริหารจัดการสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่กำหนดเป็นวาระแห่งชาติ ปรากฏผลเป็นรูปธรรม และประชาชนได้รับประโยชน์โดยเร็ว ให้ทุกส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติการช่วยเหลือและสนับสนุนการดำเนินงานร่วมกัน ในการเร่งรัดเตรียมความพร้อม และบูรณาการปฏิบัติงานเพื่อขับเคลื่อนภารกิจในการกระจายและแจกจ่ายวัคซีน การลงทะเบียนรับวัคซีน การฉีดวัคซีน รวมทั้งการอื่นใดที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชน ให้เข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อมุ่งลดจำนวนผู้ป่วย และให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศต่อไป โดยให้รายงานแผนการปฏิบัติงาน และผลการดำเนินงานดังกล่าวต่อผู้ว่าราชการจังหวัด การป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วม ในการกระทำอันเป็นเหตุให้เกิดการระบาดของโรค ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง พนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง และพนักงานเจ้าหน้าที่อื่นที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ประสานการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด และเพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติการกวดขัน สอดส่อง และเฝ้าระวัง เพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมาย ประกาศจังหวัด ซึ่งมีผลทำให้เป็นแหล่งต้นต่อของการเป็นพาหะของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า รวมทั้งการเปิดให้มีการมั่วสุมลักลอบเล่นการพนัน โดยให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย เพื่อปราบปรามต่อไป ผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามประกาศนี้มีความผิดตามมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและมีความผิดตามมาตรา สิบแปด แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ปศุสัตว์ร้อยเอ็ดรุกแจ้งเกษตรกรเฝ้าระวังและป้องกันอิสุกอิสัยวัวเพื่อลดความสูญเสียจากโรคอุบัติใหม่ วันนี้นายปัญญามูลคำกาเจริญปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในการออกประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่เจ้าของสัตว์มิให้ตื่นตระหนกและขอความร่วมมือเฝ้าระวังป้องกันโรคลัมปีสกินหรือโรคที่ชาวบ้านเรียกโรคผิวหนังวัวหรืออิสุกอิสัยวัวเพื่อลดความสูญเสียเนื่องจากเป็นโรคอุบัติใหม่และเป็นครั้งแรกที่พบในประเทศไทยณบ้านดงเกลือตำบลคูเมืองอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด
เชื้อหรือว่ายาฆ่าแมลงพ่นหมดเบิดเนี่ย ตอนแรกเขาง้อเข้ามา แต่ที่ถ้ามียาเหลือก็ พ่นโตง้อก็ได้
อันหนูเอาอันสารสมควรใหม่นะคะวันนั้น
อันนี้มันไล่ซื้อไม่ได้ขาได้ไล่อันนี้อันนี้คือไล่มา
ไล่มันบ่
ยารัด ตรงนี้คือน้ำลายหยดหยดด้วยนะ
อืม
ผิวหนังง้ออะไรละลัมปีสกิน
ใส่อัน
เขา เขาต้องพ่นยาฆ่าแมลงฆ่ายุงฆ่า
เอาอัน นั่น แล้วก็ตรวจเจียดเจียดไปทง ก็ไปเลี้ยงน้ำเพิ่นนั่นล่ะมันบ่
ยากด้วยป่ะเนี่ย
เป็นแผลเปิด
แมงวัน แมงวันต้องมา ป้องกันแมงวันอีกครับ จริงๆเป็นหลายไปเนี่ยฉีดยาสองเทือกับพ่อเนี่ย
ครับ
คือมือเว้นมือแต่ว่า
และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางกมลเคเบิลทีวีสำหรับวันนี้ที่ฉันอัชราพรมอาจเลิศและคุณวิเศษนันทศรีต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมั่นใจวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่จะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนมีคุณภาพได้มาตรฐานตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดและผ่านการทดสอบระบบการเตรียมความพร้อมในการให้บริการการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
คำตอบสุดท้ายอยู่ที่วัคซีนนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นใจทีมแพทย์ทีมพยาบาลขอให้ออกมา ฉีดวัคซีนกันเยอะๆเราฉีดไปล้านกว่าคนแล้วนะครับล้านกว่าโดสก็ยังไม่มีใครเสียชีวิตจากวัคซีนสักคนเราควรจะฉีดวัคซีนมากกว่า นะครับถ้าปล่อยให้เป็นโรคเนี่ยท่านก็เสี่ยง ในการที่จะเสียชีวิตครับผม
ขอให้ประชาชนลงทะเบียนการจองฉีดวัคซีนได้ที่ ไลน์ แอดหมอพร้อมและที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดโทร ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ปิติทั้งไพศาลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้จะมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนร้อยเอ็ดนะครับให้ ลงทะเบียนแล้วก็รับการฉีดวัคซีนนะก็อยากจะพูดถึงประโยชน์ของการฉีดวัคซีนนะครับวัคซีน อย่างที่เรารับทราบดีนะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยคือการป้องกันโรคนะครับก็แน่นอนว่าการป้องกันนะดีกว่าการรักษาฉะนั้นวัคซีนที่ ตัวผมเองฉีดทางท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้ฉีดแล้วแล้วก็หลายๆคนได้ฉีดแล้วทุกคนยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ประโยชน์ที่เห็นชัดๆก็คือ ของวัคซีนเนี่ยนะครับก็คือลดความรุนแรงของการติดเชื้อนะครับถ้าท่านติดเชื้อบังเอิญ ไปติดนะท่านจะป่วยแบบไม่รุนแรงแล้วก็ลดอัตราการตายลดอัตราการใส่ท่อช่วยหายใจแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนกังวลแล้วก็ สงสัยก็คืออยากจะเลือกชนิดของวัคซีนกลับเรียนอย่างนี้นะครับว่าชนิดของวัคซีนเนี่ยทุกชนิดที่ผลิตมาในโลกของเราเนี่ย มัน ยังไม่มีพิสูจน์นะยังไม่มีข้อพิสูจน์ว่าวัคซีนชนิดไหนดีกว่าชนิดไหน การพิสูจน์ว่าวัคซีนดีกว่ากันจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าห้าปีถึงสิบปีเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนในวันนี้เนี่ยจะต้องฉีดให้เร็วนะวัคซีนชนิดไหนก็ได้นะครับถ้าเราได้ฉีดก็คือเริ่มมีการปกป้องตัวเราเองปกป้องครอบครัวนะเพราะฉะนั้นวัคซีนที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้คัดเลือกมาล้วนเป็นวัคซีนที่ ปลอดภัยแล้วก็มีคุณสมบัตินะในการที่จะป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้นนะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับถ้าได้รับการติดต่อจากผู้นำชุมชนหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านท่านก็ขอให้ท่านได้โปรดนะได้มารับการฉีดวัคซีน โดยที่เราอยากให้จังหวัดร้อยเอ็ดของเรา ได้รับการฉีดวัคซีนกันครบถ้วนทุกคนโดยเร็วที่สุดครับ